แผงโซลาร์เซลล์ ที่เอาไว้ชาร์จ ไฟสปอตไลท์เพจนะครับ สิบสอง วัตต์ หก โวลต์ สอง แอมป์ แกะขั้วดู อ่ะ ดึงขั้วออกนะครับ สี่ห้า โวลต์นี่ก็คือ โวลต์เกือบเท่าอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือนะครับ ผมก็เลยสั่ง ยู เอส บี Type A มา ยู เอส บี Type A ถอดตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ สอดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ชุบ อ่า ชุบ คลิก ต่อกับมือถือ คลิก อ่าแดดแล้วเนาะ เอาละครับ มาแล้วครับ เริ่มชาร์จแล้วครับ แดดไม่ค่อยมี แดดบางๆ ดูซิว่า ชาร์จไปได้เท่าไหร่แล้ว ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ จากตอนแรก test อยู่ สี่สิบสี่